สวัสดีครับ แฟนเพจไปวัดไปวาทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมวัดในแถบจังหวัดสระบุรีนครนายกกันนะครับ ซึ่งจะนำเสนอติดต่อกันยาวไปถึงสิ้นปีครับผม สำหรับตอนที่สองผมจะพาทุกคนเดินทางไปชมวัดสายธรรมยุตที่สวยงามอลังการแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสระบุรีกันนะครับ วัดพระพุทธแสงธรรม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองนาค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ติดถนนพหลโยธิน จุดสังเกตคืออาคารทรงบาทคว่ำ ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สามารถมองเห็นในระยะไกลครับ ระยะทางจากวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ สำหรับพระพุทธแสงธรรม ได้ริเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศครับ ท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมภาณ เจ้าคณะจังหวัดสระบุรี สายธรรมยุต โดยนำพาศิษยานุศิษย์ร่วมกันซื้อที่ดินและเป็นประธานในการก่อสร้างครับ และสร้างวัดพระพุทธแสงธรรม เพื่อประโยชน์สำหรับพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชน รวมถึงเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยให้ยั่งยืนสืบไปครับ เมื่อเดินทางมาถึงวัด จุดเช็คอินจุดแรกคืออุโบสถไม้แดงครับ เป็นอุโบสถสถาปัตยกรรมล้านนา ซึ่งมีจุดเด่นคือหลังคาทรงจั่ว มีความอ่อนช้อยมากกว่าสถาปัตยกรรมไทย ด้านข้างทำไขรา หรือแนวกันศาสตร์ ยื่นออกมาหนึ่งชั้น ตามความกว้างของอาคาร ด้านหน้าลดระดับหลังคาทรงจั่ว และไขราลงสองชั้นครับ ภายนอกอุโบสถ ประดับด้วยงานกระเบื้องลายไทยสีทอง รับกับส่วนของหลังคาที่ประดับด้วยสีทองงดงามเมื่อต้องแสงแดดรอบๆครับ รอบๆอุโบสถ ประดิษฐานเสาอโศก อันเป็นสัญลักษณ์ของการประกาศพระพุทธศาสนาในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเราจะพบเห็นเสาอโศกที่วัดสายธรรมยุตครับ ซุ้มประตูทางเข้าออกอุโบสถ ผมรู้สึกถึงกลิ่นอายงานสถาปัตยกรรมตะวันตก เมื่อผ่านประตูเข้ามาภายในอุโบสถโอโถง ซ้ายมือเป็นที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสังฆทาน ขวามือจะเป็นที่ถวายสังฆทานครับ ฝ้าและผนังของอุโบสถเป็นงานไม้แดงประดับด้วยโคมไฟระย้าสวยงามมากครับ สำหรับพระประธานเป็นพระพุทธรูปสีขาวศิลปะอินเดียปางทรงแสดงธรรม พุทธลักษณะพระหัตถ์ขวายกขึ้นกีบพระอังคุตหรือนิ้วโป้ง และพระดัชนีหรือนิ้วชี้เป็นวงกลม อันหมายถึงพระธรรมจักรครับ คือการแสดงธรรมส่วนพระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลาหรือตัก ส่วนด้านซ้ายเป็นพระพุทธรูปสีขาวปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์พุทธลักษณะของปางนี้ พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นป้องเสมอพระอุระหรืออกครับ พระหัตถ์ขวาห้อยลงข้างพระวรกาย บางแบบพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงตามปกติ บางแบบพักพระชานุครับผม ส่วนด้านขวาเป็นพระพุทธรูปสีขาว ปางเสด็จจากดาวดึงส์พุทธลักษณะของปางนี้ พระหัตถ์ทั้งสองจะยกขึ้นเสมอพระอุระหรือหน้าอก และกีบนิ้วพระหัตถ์ทั้งสองเป็นมุทราแสดงธรรมครับ จุดต่อมาเป็นวิหารทรงบาทคว่ำภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาครับ จุดต่อมาเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ ปัจจุบันวัดพระพุทธแสงธรรม มีท่านพระครูปลัดนิติวัฒน์เป็นเจ้าอาวาส มีกิจกรรมปฏิบัติธรรมทุกวัน ท่านสามารถติดตามข่าวสารบนเว็บไซต์ของทางวัดได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เมื่อท่านชื่นชอบ กดติดตามบนช่อง YouTube เมื่อท่านชื่นชอบด้วยนะครับ ตอนต่อไปเราจะพาไปชมวัดไหนนั้นโปรดติดตามครับ สวัสดีครับ